เห็ดระโงกนะคะพี่น้อง กำลังเป็นไข่อยู่ค่ะ ปื๊ด พี่น้องดูเบิ่ง ดูเบิ่งไข่นี่ไหม ไข่บักใหญ่เด้พี่น้อง นี่ก็ไข่คือกันค่ะ ระโงกขาวค่ะ โอ้ย ดอกงามๆ พี่น้อง มึง สวยๆ ค่ะ ทางพุ้นดอกหนึ่ง งามๆ ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็พ้อกันวันที่ 11 สิงหาคม 2565 ค่ะ พาพี่น้องเข้าป่ามาหาเห็ดค่ะ ดอกแรกนะคะ เห็ดขี้ไก่เดือนพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานค่ะ ผึ้งหวานค่ะ ผึ้งหวานค่ะ เดี๋ยวนี้เห็ดระโงกค่ะพี่น้อง ดอกนี้เน่าแล้ว ผึ้งหวานค่ะ ดอกนี้ไม่ใช่ผึ้งจอกนะคะ ผึ้งหวานค่ะ โอ้ ดอกนี้บักงามเลยค่ะ ดอกนี้มันผึ้งจอกค่ะพี่น้อง เฒ่าแล้ว
น้าฉันภาพไป
ผึ้งหวานค่ะ ฮอยเพิ่นเคลียร์หลุมไว้นะคะ นี่ก็ผึ้งหวานค่ะ โอ้ย ออกทางยางเพิ่นเหยียบ ฮอยเพิ่นเหยียบแตกเลยค่ะ เอาบ่ได้เลย บักใหญ่เลยค่ะ พี่น้อง ขา เห็ดไข่ค่ะ เห็ดระโงกนะคะพี่น้อง กำลังเป็นไข่อยู่ค่ะ ปื๊ด พี่น้อง ดูเบิ่ง ดูเบิ่ง ไข่นี่ไหม ไข่บักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ก็ไข่คือกันค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ ระโงกขาวค่ะ ทางพุ้นก็มีค่ะ ระโงกขาวค่ะ ระโงกขาวค่ะ โอ้ย ดอกงามๆ พี่น้อง มึง สวยๆ ค่ะ ทางพุ้นดอกหนึ่ง งามๆ ค่ะพี่น้อง ถ้ามาก่อนสิแกงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสิแกงตาแล้วค่ะ ดอกนี้ค่ะ อันนี้เห็ดไข่ค่ะ กลางถนนเลยค่ะพี่น้อง ระโงกขาวค่ะ แล้วนี่มันเห็ดปวกเลือดเลยค่ะ
เห็ดปวกเลือด
มันเป็น เดี๋ยวมาว่ามันเห็ดเบื่อ งามอยู่ นี่ก็ปวกเลือดค่ะ ทางนะคะ อาจจะเป็นประมาณนี้แหละ หวานค่ะ โอ้ เบิ่งเห็ดปวกดอกนี้ค่ะ เบิ่งพี่น้อง ดอกบักใหญ่ค่ะ <laughs> มื้อนี้ก็สวยแล้วนะคะ ก็สิพาพี่น้องออกเมือเลยค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะพี่น้อง ก็มีเห็ดระโงกค่ะ เห็นบ่คะ มีแต่ดอกงามๆค่ะพี่น้อง หัวแต่เริ่มขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ